ไทย ไทยมึงออกมาไทย มึงออกมาไทยให้กูเหี่ยวใส่หัวมึง ไอ้ไทยมึงพูดผิดแล้วไอ้ไทย มึงว่ามึงรบ กับเขมรมึงชนะเขมรมึงไม่ชนะหรอก มึงโกง
ล่าสุดมาจากไหนอีกก็ไม่รู้เขมรตัวนี้ ออกมาท้าทายคนไทย มึงออกมากูจะเยี่ยวใส่หัวมึง เก่งเหลือเกินเก่งในประเทศตัวเองน่ะ สบายดีสวัสดีครับทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้กับประมาณ หกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ทักทายกันเข้ามานำครับพี่น้องครับ ล่าสุดมีตัวใหม่มาอีกแล้วเขมร ออกมาอัดคลิปตั้งแต่เขมรเข้าถึง Facebook เนี่ยนะครับมั่วไปหมดเลย อ่า ถ้าเก่งจริงเนี่ยเวทีมวยในประเทศไทยเนี่ยอยากเจอเบอร์ไหน ก็จัดมา อ่าได้เงินด้วยอ่าถ้าเก่งจริงกุนขมุงกุนขแมเนี่ยงัดมาเลย นักมวยไทยเยอะแยะมาท้าชิงเขาสิเออเดี๋ยวลองไปฟังคลิปมันครับทุกท่าน
ไทย ไทยมึงออกมาไทย มึงออกมาไทยให้กูเหี่ยวใส่หัวมึง ไอ้ไทยมึงพูดผิดแล้วไอ้ไทย มึงว่ามึงรบ กับเขมรมึงชนะเขมรมึงไม่ชนะหรอก มึงโกง มึงคนโกงไอ้ไทยนี่คนโกง มึงรบไม่ชนะเขมรหรอก เวลาหยุดยิง เจ็ดสิบสองชั่วโมง มึง เอาโอกาส ไปวางลวด เอาดินเขมร มึงรบไม่ชนะหรอก ถ้ามึงรบชนะ มึงเอา รถถังมาทำไมเอาเครื่องบินมาทำไมเราตัวในตัวเลย ไอ้ไทยแลนด์ ไอ้ไทยแลนด์กินขี้ ไอ้ยิงกะลีกินคุย มึงพูดไม่ถูก มึงโกหก
ดูสภาพนะครับทุกคน เข้าถึง Facebook ได้ก็ถือว่าเจริญแล้วในชีวิต อันนี้พูดกันตรงๆนะ ไอ้ที่อัดคลิปออกมาท้าทายผ่านโซเชียลเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนให้ชาวเขมรทุกคน ไอ้ที่บอกว่าเก่งๆ เก่งกว่าเสียมทุกด้านเก่งกว่าไทยทุกด้านเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องการท้าตีท้าต่อย ประเทศไทยเขามีเวทีมวย จะเอาลุมพินีหรือจะเอาวันแชมเปี้ยน อ่าหรือจะเอาเวทีไหน ประเทศไทยเนี่ยไทยบ็อกซิ่งหรือว่ามวยไทยเนี่ย ทั่วโลกเขารู้จัก นักมวยไทยมีแต่ดังๆ จะเอาเบอร์ไหนรถถังจิตเมืองเอ่ยรถถังจิตเมืองนนท์ หรือจะเอาใครอ่ะตะวันฉายหรือจะเอาซูเปอร์เล็ก หรือจะเอาใครอ่ะณัฐวุฒิโจ้หรือจะเอาใคร เลือกเบอร์ได้เลย มาต่อยแล้วได้เงินด้วย นะ อันนี้คือกูเห็นนักมวยเขมรมาต่อยกับฝั่งไทยที่บอกว่ากุนขแมร์นี่คือต้นแบบของมวยไทยไอ้ที่เคมแอบอ้างนะ กูเห็นมาต่อยที่ฝั่งไทยแพ้ทุกที ขาหักแขนหักยกสองโดนต่อย เจอรถถังจิตเมืองนนท์เตะแม่งแขนหักอะไรนะไอ้นักมวยดังๆกุนขแมร์น่ะ สภาพนะครับโอ้โหอย่างกระตกส้วม มึงยังกล้ามาท้าทายประเทศไทยท้านักมวยไทยท้าต่อยกับคนไทย มึงไม่ต้องตัวต่อตัวอะไรหรอกคือถ้ามึงเก่งจริงอ่ะมึงนัดมาเลยเขาเปิดรับ จะให้เขาไปต่อยที่เขมรมันไม่ได้ค่าตัวเขาไม่คุ้มนักมวยไทยมีแต่สิบล้านขึ้น นักมวยเขมรแหละครับสองหมื่นห้า หมื่นเจ็ด แปดพันเห็นไหมครับ ก่อนหน้านั้นเห็นไหมครับนักมวยเขมรจะมาต่อยที่ฝั่งไทย ไอ้ที่มาไม่ได้หวังว่าจะชนะนะต้องการค่าตัวเจ็บปวดเจ็บเนื้อเจ็บตัวไม่เป็นไรอ่ะ ยังไงยังไงได้มีโอกาสมาต่อยที่ฝั่งไทยยังไงยังไงก็ได้เงิน กุนขแมร์ต้นแบบนี่สร้างให้โลกเขารู้จักกุนขแมร์หน่อยว่ากุนขแมร์นี่เอาชนะมวยไทยได้ ขอสักแมตช์หนึ่ง จัดให้กูดูหน่อยกูอยากเห็น กูดูสภาพมึงนะอย่ากันนั่งขอทาน มึงก็ยังกล้ามาท้าคนนั้นคนนี้เออถ้าคนประเทศมึงได้แชมป์โลก เออแชมป์โอลิมปิก เออมึงเอามาให้กูดูหน่อย นะประเภทมวยเนี่ย ก่อนที่มึงจะมาท้าตีท้าต่อยกับคนไทยเนี่ยมึงหาตัวจี๊ดๆมาเลยมัดรวมกันเนี่ยใส่ราคามาเลยเท่าไหร่ จัดมา อยากเห็นเท่านั้นเองที่ผ่านมากูยังไม่เห็นเลย ที่ผ่านมามีแต่โม้คุยไปเรื่อยนะครับท้าคนไทยอย่างนั้นอย่างนี้ การสู้รบก็บอกว่าไทยนี่ใช้ เอฟ สิบหก อย่างนั้นอย่างนี้ใช้กิฟเพน ทำไมไม่ใช้ทหารต่อทหารใส่กันเอา ประเทศไทยเขามีเงินซื้ออาวุธ เขามีเงินซื้องบประมาณเขามีงบกลาโหมเขาเหนือกว่าพวกมึงเยอะ มึงแพ้มึงก็ต้องดูแลตัวเองก็ต้องยอมรับสภาพไม่มีศักยภาพตัวเองมึงก็ต้องรู้ตัวเอง มึงจะให้ประเทศไหนเขาไปช่วยมึงล่ะ เออ ประเทศไหนเขาขายอาวุธให้มึงบ้าง แถวยุโรปเนี่ยยังนะมีแต่จีนเท่านั้นเอง สู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับเจ้าของเออเขมร อย่าไปโอ้โหเหม็นขี้ฟันไม่ใช่อะไรหรอกที่จะมานั่งคุยขี้โม้อย่างเงี้ยโน่นมึงไปคุยกับขี้นู่นไปคุยกับขี้ ไม่มีใครเชื่อมึงหรอก จัดมาให้เห็นเลยจัดมาจัดมา จะเอาเบอร์ไหนจัดมาเลย ที่ผ่านมากูเห็นคนไทยนี่ตามล่าเขมรนะครับโอ้โหวิ่งหัวซุกหัวซน กูก็ไม่เห็นเก่งสักคนแต่ละคนมีแต่โม้คุยไปเรื่อย อ่าทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคนทักทายยามเช้านะครับสบายดีสวัสดีครับ